โอ้โห คุณดูดิ หุยสวยจ้าด้า ไปครับไปต่อ ยิงยิงยิงกลางอากาศได้ปะยิงกลางอากาศได้แดดยิง โอ้โห
Just deal with these monsters and get to the exit.
อุ้ยน้องน่ารักมากทุกคน
Probably already there.
ผมซื้อตัวนี้ด้วย
Don't rush me.
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง four E M Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม crytalsofatlan นะครับ ซึ่งเป็นตัวเซิร์ฟ test นะครับผม จริงๆตัวเกมเนี่ยเปิดในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศจีนมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเข้าไปเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องใช้ตัวเบอร์ของประเทศจีนเนี่ยในการยืนยันนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูนะครับสำหรับตัวเซิร์ฟ global นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียหรือว่าเซิร์ฟ ซี แต่อย่างใดนะ เป็นเซิร์ฟ global เปิดให้เล่นแบบทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ test อยู่จะต้องรอวันที่เปิดแบบ Official หรือว่าเอ่อ global run อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตัว test จะมีหนึ่งเซิร์ฟนะครับ จัดมาเข้าสู่หน้า loading screen นะครับ เหมือนเราจะมาเอาคริสตัลปะ
Fragment of the crystal.
A fragment คริสตัลนะครับ เศษของคริสตัล
All right, time to leave these ruins.
ถึง เวลาที่ออกจากซากปรักพังนี้แล้ว
Didn't think it'd be this easy.
ฉันไม่คิดว่ามันจะง่ายนะ
Are these guards?
เอ้ย มี guardian ด้วย
Just in time. I could use a quick workout.
เฮ้ย สู้เลยเหรอ เอ้ย
Ancient Atlantean guards?
เอาเดี๋ยวมาถึงสู้ เลย
To be expected of the ruins sealing the crystal of Atlan.
มีอยู่ สี่ skill เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง skill เฮ้ย ดึงมาเทจัด dash ครับ ท่าที่สองเสย สับสับสับท่า ที่สามทำอะไรอะ
Until I ran into this little snag.
กด เฮ้ย
The ruins are coming down.
กดค้างแล้วกดลากได้ด้วย นี่ไงกระโดดสับหน้าไปดีครับ ต่อด้วยพายุทอร์นาโดเฮอริเคนแล้วก็ดึงมา เฮ้ย อย่างเท่ กระโดดฟันได้ปะโอ้โหกระโดดสับได้ด้วย โอ้โห อย่างสวยครับ เปิดขึ้นมาฟันกลางอากาศครับผมล่วงลงไปทีครับ โอ้โห อย่างมัน เฮ้ย เดี๋ยวนะแอนิเมชันคือแบบดีจัดเลยอะรูปแบบ combat อะไรอย่างเงี้ยผมชอบว่ะ เออ แต่มันรูปแบบ ยู ไอ เหมือนคล้ายๆ Tower of Fantasy เหมือน Genshin อะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ แต่ว่าสวยจัด อันนี้เป็น Light of Path ใช่ไหมแบบนำเส้นทางนะครับ โอ้โห คุณดูดิ หุยสวยจ้าด้า ไปครับไปต่อ มีอีกเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ เอ้ยยามีผู้สาว sniper ครับ ยิงช่วยเรา ชัดเลยครับ
You're welcome. I knew someone would need my help.
ให้เราลอง test ตัวปืนด้วย
Cut the chatter. Rally at the
คลิกขวาวิ่งเร็วหลังจาก
Come on, don't be so tense.
dash ใช่ไหม
I'm almost there.
ยิง ยิงยิงยิงกลางอากาศได้ปะยิงกลางอากาศได้ dash ยิง โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้คือ skill กลางอากาศได้ด้วยเหรอ เฮ้ยหลากหลายดีอะ อ๋อ skill เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณคุณเห็นปะคือ skill อะมันจะสามารถใช้ซ้ำได้อีกว่ะ สมมุติว่าเราใช้ตรงพื้นไปแล้วอะไรอย่างงี้ปะแล้วใช้กลางอากาศได้อีกหรอ เหมือนคนละ skill กันอะ เห็นปะ มาเลยครับ งงอยู่นะเอาจริง <laughs> ยังงงอยู่ครับ เฮ้ยแต่ผมชอบแอนิเมชันมากเลยสวยสุดๆเลยครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นแนว Open World ด้วยนี่ อ่าโอ้โหหวานเจี๊ยบ เราสามารถโดดลงได้ปะ เอายังยังยัง อือหือนูตุม บอสปะ
Oh no!
โอ้ไม่
Go, my marionette!
เฮ้ยไปเลยมาริโอเนต เฮ้ยตัวนี้เท่มากผมเห็นในตัว trailer แล้ว
That's no way to treat my friends. Tear them to shreds, marionette.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเหมือนมีตัวหุ่นอยู่ด้านหลังเราแล้วเรากดตี ใช่ป่ะตัวหุ่นก็จะแบบ
I sense magic fluctuations, but
อุ๊ย ตัวหุ่นก็จะช่วยตีด้วย
Can't deal with these monsters and get to the exit.
อุ้ยน้องน่ารักมากทุกคน
Probably already there.
ผมซื้อตัวนี้ด้วย
Don't rush me.
โอ้โหเฮ้ย ปล่อยลำแสง เจอพระแสงเลเซอร์เข้าไป นี่ ตายแล้วทีนึง เจอน้องเคียวครับ น้องเคียวน่ารักมากแล้วก็ เสียงเพลงดังมาก เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงฮะเบาเสียงเพลงก่อนโอเคมาแล้วครับคุณผู้ชม
These guys just won't stop!
ทำไงอ่ะทีเนี้ย โดนปิดทางเข้าออกแล้ว เฮ้ยหัวหน้าใหญ่เหรอ
I'm not late, am I?
อ๋อไม่ใช่พวกเราพวกเราครับอันนี้คือพวกเราอีกคนนึง โหตัวเบลเลอร์เลยอะมังกรเท่มาก ให้เราลองตัวนี้อันนี้คือนักเวทปะเฮ้ยบิงโคตรเท่
Of legends. You're not scared, are you?
โอ้โหปล่อย skill เลยครับท่าที่สามคือ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้มีโล่แล้วกดอีกที โอ้โห เจอไฟเข้าไปบรรลัยกัน Meteor Assault แล้วก็สายฟ้าจอมเวทบรรลัยกันแล้วก็พายุทอร์นาโดโอ้โหอย่างเท่ตีกลางอากาศอ่ะ โหเป็น Arc Lightning
Shadow Strike!
นี่คือท่าไม้ตายใช่ไหมครับ
I hope you like the taste of lead. Meet your end.
น้องเคียว ขุยสวยอะ
Thundering force!
ของเราอะ
All right, now you
กด E
Destroy it!
พายุทอร์นาโดครับ ผลเลือดบอสหกสิบห้าหลอด <laughs> เปิดโล่ระเบิด สายฟ้าไปรัวอุ้ยล้ม พี่แกเอาจริง โอ้ตะโกนแล้วปากเหม็นมาก มีไปไหนล่ะ ไม่ อ่า โอเค เมื่อกี้รู้สึกว่าตัว combat เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับทุกคนและอันนี้คืออะไรอ่ะ Create a Character นะครับมีนักดาบเมื่อกี้ที่เราได้ลองเล่นกันนะครับเฮ้ยแต่เหมือนเหมือนกับว่าเราเออไม่ไม่ต้องไปสุ่มหาตัวละครหรอนี่คือ Berserker ส่วนอันนี้คือมากิเบตเมื่อกี้นี้ที่เราลอง test กันใช่ไหมครับไม่ใช่สิเมื่อกี้เราไม่ได้ลอง test อันนี้และอันนี้คือ Bounty Hunter เฮ้ย skill ไม่เหมือนกับที่เรา test เมื่อกี้เลยครับ หูเท่มากอันนี้คือ Gunner เฮ้ยแต่อันนี้คล้ายๆนะครับอันนี้คล้ายๆแต่ไม่ใช่ ต่อมาคือ Magister นะครับ Elementalist skill คล้ายๆกันครับ ส่วนนี้คือ Warlock โอ้โหอย่างจ้าบ หุยอันนี้โคตรเท่อะ โหเท่มากเฮ้ยคือตัวนี้เท่มากอะ แต่น้องเคียวครับ Puppeteer โอ้โห ตัว Puppet เป็นตัวสีทอง เท่สุดๆเลยอะตัวเนี้ยตัวนี้คือเท่มากๆครับได้ใจสุดๆเลย แล้วก็ Blade Maiden เฮ้ยไม่เหมือนตัวที่เราลองเล่นเมื่อกี้เลยนะครับ เฮ้ยผมชอบตัวเนี้ยผมเอาตัวนี้เลยนะ
Look,
นั่งเรือเหาะ
that's Lumieville up ahead.
ดูสินั่นหมู่บ้านรูมินี่ รูมิวิวนะครับ
This is your first time on a mission, right? Don't worry,
นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ทำภารกิจนะไม่ต้องกังวล
it's just a few decays.
โอเคอันนี้ให้เราเลือกมุมกล้องนะครับอันแรกก็จะเหมือนแบบตัวละครเราอยู่ตรงกลางนะครับจะเห็นมุมมองที่กว้างนะครับส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็น สาม ดี Act Camera นะครับก็จะกว้างเหมือนกันแหละแต่ว่าเราจะให้มุมมองนะครับในการเล่นนะมีประสบการณ์การเล่นที่เหมือนกับ เเราเป็นตัวละครนั้นๆจริงๆหรือว่า action อยู่อะนะครับผม แล้วก็ สองจุดห้า ดี Camera เนี่ยครับมุมมองจากด้านบนนะครับผมสำหรับคนที่ไม่สำหรับคนที่เป็น motion sickness ก็สามารถเล่นได้อุ้ยอันนี้โอเคนี้ดีเลยนะครับผมขอเลือกเป็นอันที่สองแล้วกันนะครับ
Adventure! Over here!
อ๋อขอ skip ไปเลยแล้วกันนะ ดี เค Wit นะครับเป็นภารกิจอันแรกนะครับขออนุญาตดูที่ minimap นะครับ อันนี้คือหมู่บ้านของเรานะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายนี่จะเหมือนเป็น เอ็น พี ซี ใช่ไหมครับ ขอสำรวจก่อนแล้วกันนะครับมี Airship Service อันนี้น่าจะเป็นการบินใช่ไหมแล้วก็ Adventure Merchant นะครับ มี Cooking Crafting Account Manager Hamster นะครับ Weapon Merchant ขายอาวุธใช่ไหมครับ Guild โหคือทำออกมาดูดีจังเปลี่ยน Channel ก็คือเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ยู ไอ เหมือนกับ Tower of Fantasy เลยนะครับ World Map นะครับ อ๋อจะเป็นการกดจิ้มทีละ map ใช่ไหมครับถ้าหากว่าเรายังไม่สำรวจหรือว่า complete quest ก็จะไม่สามารถไปได้นี่คือหมู่บ้านรูมินะครับ โอเคไปดูกันเลยนะครับ คุยกับบิสโคนะครับ มารับ quest ใช่ไหม โอเคครับ ใส่ชื่ออ่าโอเคเป็นการแบบต้อนรับนักผจญภัยนะครับก็คือช่องคุณ โฟร์ อี เอ็ม นะครับสามตัวได้หรือเปล่า ได้นะครับ <coughs> ไปครับ skip คือกด P ได้เลยเนาะ มีแต้มพลังด้วยนะครับปลดล็อกเลเวลสองนะครับ gameplay แล้วก็เกียร์นะครับ
The guild should have given you some gear for the mission. Remember
กดเมนูนะครับเพื่อดูเกียร์ แล้วก็ไปที่เกียร์ครับ โหหน้าต่างสวยจังนะครับกดที่เกียร์แล้วก็สวมใส่นะครับ
Priority. If you're ready,
ที่ชุดจะมีเป็นเลเวลมี rate ของค่าพลังด้วยนะครับแล้วก็มีการผูกมัดด้วยใช่ไหมบางอันน่าจะมีการผูกมัดมี main attribute แสดงว่าน่าจะต้องมี sub attribute ด้วยนะครับมีราคาบอก เนาะอันนี้มีแผงวงจรด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นแฟชั่นนี่คือ อ๋อเป็นตัวสรุปให้เราใช่ไหมครับอืม มีแบบ พี วี อี กับเป็น พี วี พี โอเคครับมีค่าเงินเป็น โก กับ ตัวบอลโกนะครับเงินผูกมัดกับเงินที่ไม่ผูกมัดนะครับ โอเค คุยกับตัวนี้ก่อน The Warrior Rune นะครับอันนี้เหมือนเป็นปลดล็อก dungeon ใช่ไหมครับ อืมการปลดล็อกเนี่ยก็จะได้รับของขวัญด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับแล้วก็ทางด้านบนขวาเนี่ยจะมีตัว Energy ด้วยเนาะอันนี้น่าจะเป็น Energy รายวันนะครับรายวันเนี่ยน่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ จะ reset ตอนหกโมงเช้านะครับ สามารถเหมือนจะต้องเหมือนเพิ่มได้ด้วยเนาะ เออเนี่ยแต่ว่าแต่ละวันจะมีจำกัดว่าจะเพิ่มได้ไม่จำกัดเท่านี้เอ้ยได้ได้แบบจำกัดเท่านี้เท่านี้นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้น่าจะเป็นตัวสำรอง Energy สำรองนะครับ หลังจากที่เราเลเวลสิบห้า ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ Energy นะครับ มันจะถูกแปลเปลี่ยนเป็นเอ่อ Reserve Energy นะครับในวันถัดไป แล้วก็เมื่อเราใช้ตัว Energy Reserve เนี่ยนะครับเอ่อครั้งแรกเนี่ยนะครับสำหรับการทำภารกิจใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ่อหลังจากที่ลง dungeon จบใช่ไหมอ๋อ จะได้ อี พี โบนัสนะครับ เพิ่มเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Energy เนี่ยจะปลดล็อก cap นะครับ ก็ต่อเมื่อเลเวลของเราเพิ่มเติมเอ่ออัพขึ้นมานะครับ ข้อที่สี่นะครับ หลังจากที่เราเลเวลเต็มแล้วนะครับ เราจะไม่ได้รับ Research Energy แล้ว อันนี้ถ้าแปลผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อันนี้เขาปลดล็อกดันมาให้เราแล้วนะครับ เราต้อง ยังไงเอ่ย อ๋อโอเค เราจะต้องทำ quest นะครับ การหาอุปกรณ์ก็คือต้องมาลงดันใช่ไหม มีแบบ double กับ normal reward ด้วยนะครับ อ่ะ จัดไป ลองลงดูนะครับ ลุยกันเลย ขอเชยชมตัวละครหน่อยสิ อ๋อ แรกๆ skill เราจะยังมีน้อยอยู่เนาะ โอเค เฮ้ย เอามีด้านบนด้วย โอ้ skill สวยจริงๆครับ ไม่ผิดหวัง มีเวลาจำกัดด้านบนด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามันทับซ้อนกับตัวหนังสืออยู่ ตีไปครับ นี่มันคือตัวอะไรเนี่ย เหมือนโคโบเลยนะครับ ผ่านแล้วเนี่ย เอาเมื่อผ่านแล้วนะครับ แล้วก็มาคุยกับคิตตันอันนี้เนาะมันจะมีแบบว่า play again แล้วก็ continue นะครับ อันนี้เขาให้เราเป็น continue ก่อน แล้วก็ next dungeon has start เอ้าต่อกันเลยเหรอ เอา dungeon มาต่อกันเลย นึกว่าจะต้องออกแล้วก็ไปโหลดใหม่นะครับ ท็อกคลีกับตันนะครับ เอ่อกด Tab เพื่อล็อกคามิล่าแล้วก็กด Tab อีกครั้งเพื่อ unlock คามิล่านะครับ กดคลิกขวาหรือว่า shift ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อหลบ โอเค basic basic นะครับ tutorial ท่าสอง ท่าสามโอ้ยเลือดเยอะ อย่างนี้ต้องกด E ป่ะ
Try entering the resonance state.
อันนี้คืออะไรอ่ะ มี rate bar ด้วยนะครับ ได้ super armor แล้วก็บวก damage เหรอ กดปุ่ม Q เฮ้ย ระบบความโกรธ ผมโกรธแล้ว มา โอ้โห อย่างเท่ นี่ครับ item drop ฟึบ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 
Stronger gear! Don't forget to
ต่อมาครับอันนี้ กด continue เลยปะ ไปครับเออดีอ่ะสมมุติว่าเราผ่านแล้วคือไม่ต้องออกจากด่านนะคือแบบไปต่อได้เลยนะครับ ตัวอะไรอะมีแสงด้วย เอ้ยคุณลุง ไหวปะน่ะ โอ้ลุงมอเตอร์เวลหนึ่งเอง หาผมช่วย ลงมานี่ขึ้นไปทำอะไรข้างบนลงมานี่ ตายซะ ลอยกลางอากาศอือหือ ลุง ตะโกนหาใครอะเมียร่าเมียย่าเหรอ ผมจัดการเองลุงนอนไปเลยแปลงร่างแล้วผมโกรธนะฮะจังหวะนี้ บิงหมุนตี และใครมันยิงอยู่ข้างบนยิงอยู่ข้างบนเหรอลงมาด้านล่างสู้กันข้างล่างเลยครับ ลงมา ลงมาโอ้โห ผ่านครับเออผ่านง่ายดีนะครับ ทำ quest เสร็จแล้วนะครับอันนี้ภารกิจอันแรกนะครับเราทำไป สำเร็จแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำเร็จครบก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมใช่ไหม ได้มา ห้าพัน ทองครับ อันนี้คืออะไรอ่ะเอ่อ Prosthetic Modification แล้วก็ Snake Chain skill เพื่อน Achievement นะครับอ้าวเราเห็นคนอื่นแล้วครับออนไลน์กดเอ่อที่เมนูเอ่อเมนูนะครับแล้วก็เลือก skill
Start from the basics.
อ๋อนี่เราสามารถอัพสายที่เราจะเล่นได้นี่เองนี่ครับ แล้วก็ ใส่ช่องที่สี่นะครับอู้ skill เยอะมากเลยครับอ๋อ Blade Maiden กับอีกตัวหนึ่งนี่คือเราจะต้องเปลี่ยนคลาสใช่ไหมครับอ่าเราสามารถเพิ่ม preset skill ได้ด้วยมี preview skill ให้ดูด้วยครับเท่จริงแต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องอัพอันไหนก่อนดีนะครับขอยังไม่อัพแล้วกันนะแต่ลื่นไหลมากเลยครับทุกคนสังเกตไหมว่าตัวเกมลื่นไหลมาก Open World ด้วยเหรอนี่นี่ผมสามารถเดินออกไปได้ปะเนี่ย อ๋อไม่ได้จำกัดเขตนะครับ ก็หมู่บ้านก็ประมาณนี้เนาะ เฮ้ยแต่ดูดีนะครับ เราต้องไปรับ quest ตรงนู้นเนาะครับหนึ่งร้อยเมตร ไปกันเลย <laughs> เรานี่ต้องหาริวจิตสัมผัสนะเพราะว่ามีวิญญาณตามติด อะไรเอ่ยเข้าไม้เข้าไม้ ตรงนี้จะมีการรับ quest เหรอครับ
In your adventure,
Class change อ๋อทำ
think carefully about which path suits you best.
quest เปลี่ยน คลาส ตอนเลเวลสิบห้าเหรอครับเปลี่ยนคลาสได้ตอนเลเวลสิบห้า นี่ไงคุณลุงเมื่อกี้ที่เราไปช่วยไว้นะครับทีนี้ quest ให้เราไปส่งที่ตัวบิสโคอีกทีหนึ่งครับ เลเวลหกแล้วครับ ขึ้นไปด้านบน ได้เคียวมา เคียวใหม่ครับ damage ตั้งแปดสิบเอ็ดแล้วก็ strength บวกยี่สิบโอ้โหนี่ของแรกๆยังบวกขนาดนี้เลยของหลังๆจะบวกขนาดไหนเนี่ยไปต่อเลยละกัน โอเคเราต้องปกป้องให้เขาซ่อมอุปกรณ์ไปก่อน ไหนลองท่าใหม่สิ The Snake ปุ๊บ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 โอ้โห มาอีกฝั่งหนึ่ง มาทำไม ต้อมไปเลยเพื่อน จัดการให้อยู่นะ ตุย มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วแล้วผมโกรธ damage increase ครับเพิ่มพลัง ล่วงไปเลย ไอตัวนี้อึดไอตัวนี้อึดตายครับตุยเย่ เอามาอีก ต้อมเร็วๆหน่อยเพื่อน
Almost there. Hang on.
ไหนอะ มาสองทางเลย ไม่นะ โหแต่ว่ามุมกล้องนี้มันใกล้มากเลยเนาะ เจอท่าใหม่หน่อยเป็นไง แรงละสิ อ่าเครื่องปั่นไฟติดเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาลองรีวิวให้ดูนะครับแต่จริงๆอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวระบบอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่ผมจะต้องปลดล็อกนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งคลิปนะครับหรือว่าคลิปแรกใน crytalsofatlan นะครับก็คิดว่าน่าจะทำออกมาอีกนะครับทุกคนถ้าหากว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับว่าชอบระบบตัวเกมนี้กันหรือเปล่านะครับชอบตัวเกมหรือว่าคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเอาล่ะในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าในคลิปนี้พูดตะกุกตะกักหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ